คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
เพชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกายพวกเราทั้งหลายมักเรียกกันว่าเมืองเพชร ของกินมากมายที่เที่ยวทั้งหลายล้วนสวยเสด็จแต่ว่าได้ที่เพชรมีแต่ต้นตาลเยอะแยะ ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดทั้งหวานแสบไส้แสบพุงเที่ยวแหละ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
แตงกวากระชายจนเหนือกลายไปลายแม่
ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนอ้ายปีมะโรง ผมปริญญาศรีสุคนครับ
ผมอาคเนย์กายสอนครับ
วันนี้ก่อนที่จะถึงวันปีใหม่นะครับ ก็หลายๆคนเริ่มสัญจรออกต่างจังหวัดผ่านเพชรบุรี
ครับ
เพชรบุรีเรามีสถานที่ที่น่าแวะมาเที่ยวมากมายหลายที่ด้วยกัน
ครับ
รวมถึงสถานบันเทิงต่างๆ ที่เราพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
ครับก็
แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัย
ครับแต่ก็เที่ยวให้กลับหัวค่ำหัวค่ำหน่อยฮะตอนนี้
<laughs>
อย่าเที่ยวให้ดึกมากเพราะว่าการเที่ยวดึกก็ไม่มีประโยชน์นะง่วงนอนเปล่าๆนะครับ
นะฮะ ใช่นะครับแล้วก็วันนี้พิเศษครับ เนื่องจากว่าในช่วงใกล้ที่จะถึงวันเทศกาลหยุดยาวนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็หยุดปิดท้าย สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ก้าวสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ท่านนายแพทย์ประจักษ์วัฒนกุล ท่านมาอยู่ในที่นี้เพื่อที่จะคุยหลายๆเรื่องราว ทั้งไม่ว่าเรื่องของอะไรที่ท่านอย่าทำนะช่วงปีใหม่เดี๋ยวติดคุกไม่รู้ด้วยแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วย
ครับ ครับครับกับ ครับครับ
วันนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับผม คุณหมอประจักษ์วัฒนกุลนะครับ ก็มารับมาเดินทางมารับตำแหน่งได้สักสามเดือนแล้วไหมฮะท่าน
ไม่ถึงกับสองอาทิตย์ <laughs> เพิ่ง
โอ้สองอาทิตย์นะ จำผิดจำผิด
เพิ่งได้รับรับคำสั่งมาครับ
นะครับ ก็คุณหมอมามีประสบการณ์ในการเดินทางมาหลายจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เลย ระนอง ชัยนาท พิจิตร
ครับ
โอ้มาไกลเลย
อยู่มาหลายจังหวัด
ครับ
อยู่
ครับ
ครับจะอยากถามนิดหนึ่งฮะมาเพชรบุรีสองอาทิตย์ที่มีอะไรพิเศษมีอะไรประทับใจเป็นพิเศษสองสัปดาห์ที่มาอยู่เพชรบุรีครับ
จังหวัดเนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่ที่น่าอยู่มากนะฮะเป็นเมืองที่มีความสงบการเดินทางสะดวกแล้วก็พี่น้องประชาชนอัธยาศัยดีมากเลย
ครับ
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 ไปไหนมีแต่คนยิ้มให้การต้อนรับทับทางนี้เยี่ยม
ครับ ที่นี่เขากินน้ำตาลเยอะฮะ
อ่า
อ๋อเลยหวาน
หวาน เดี๋ยวว่าน้ำตาลโตนดนะฮะ
<laughs> ผมผมไปดูดงตาลแล้วโอ้ยังเหลือเยอะนะครับ
ครับ
เยอะครับ
ครับยังเหลือ
ก็ก็ตอนนี้ก็พยายามให้เหลือสักล้านต้น
แล้วดร.สุเมธนะฮะมาทำโครงการไว้ที่เพชรบุรี
ครับ
เรื่องของช่วงเทศกาลปีใหม่ เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงกิจกรรมตรงนั้นมันมีเรื่องหนึ่งที่เดิมเนี่ยเรารณรงค์มาระยะหนึ่งแล้ว เรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพชรบุรีก็มีเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคประชาชนที่เดิมเนี่ยก็มีมีผมมีผู้ใหญ่นิพนธ์คำแถม มีคุณศิริวรรณอำนวยสินสิรินี่ประสานงานอยู่ แต่ในเรื่องของกฎหมายที่ออกมาใหม่ ในช่วงปีใหม่เนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงเลย
อืม
ปีใหม่ที่จะถึงนี่แหละครับ ใครที่ มีภารกิจที่เกี่ยวข้องกับสุรา
อืม
ระวัง
คือคือเรื่องเรื่องสุราเนี่ยต้อง
ครับ
เรียนคุณหมออย่างนี้นะฮะมีคนมากมายเหมือนกันนะที่ไม่ไม่ดื่มสุรา
อืม ครับ
แต่ว่าก็มีคนอีกมากมายที่ยังดื่มสุราอยู่นะครับ
อันนี้รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อื่น
ครับอ่า
ครับ
อืม
ทีนี้ในในเรื่องของสุราเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนค่อนข้างจะเยอะนะฮะเพื่อ
ครับ อืม
ครับ
ควบคุมจริงๆการควบคุมนี้ก็หมายความว่าแสดงว่ามีคนดื่มมากขึ้น
<laughs> เยอะไหมฮะ
ก็ เอ่อจริงๆเนี่ยฮะ
ตามสถิติแนวโน้ม
ก็เขาจะแบ่งเป็นสองช่วง
ครับ
ครับ
ช่วงคนเก่าๆเนี่ยจะพยายามเลิก
เอา
ครับ
รุ่นรุ่นที่ทัน
อย่างนั้นคุณหมอก็ไม่ใช่ ผมก็ไม่ใช่
แต่อ่ารุ่นอายุแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่
อันนี้คนเก่า ครับ
ครับ
ที่ยังไม่ทันโลกไม่ทันเกมเนี่ย
ครับ
เห็นแล้วก็ยังอยาก อยากรู้อยากเห็นอยากลอง เพราะ
อ่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยปรากฏว่าสถิติของนักดื่มหน้าใหม่เนี่ยกลับเพิ่มขึ้น
เยอะ
อ่า
กลับเพิ่มขึ้น
ขึ้นใช่ไหมฮะ
แล้วก็การโฆษณาเดี๋ยวนี้มุ่งไปที่เด็กรุ่นใหม่
อ่าครับ
ซึ่งซึ่งเป็นจุดอันตราย
อืมใช่ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งอันตรายมาก
ครับ
เอ่อ ก่อนที่จะมีกฎหมายออกมาเนี่ยเราต้อง
ครับ
ครับ
รู้ว่าทำไมต้องออก เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเยอะมาก
ครับ
นะฮะ เฉพาะง่ายๆก็ในครอบครัวก็เกิดความแตกแยกละ พ่อแม่ทะเลาะกันเด็กๆ
อืม
ความรุนแรงในครอบครัว
ครับ
เนี่ยอันนี้เกิดขึ้นเสมอนะครับ
เมาทะเลาะกัน
เมาทะเลาะกันบางทีก็ตบตีกันแล้วก็เผลอมาก็เอามีดเสียบ
ตบตีกันอืม อุ้ย
นะเกิดขึ้นอยู่ประจำแล้วเป็นคดีอยู่บ่อยๆ
เยอะด้วย ครับ
แล้วเสร็จแล้วอะไรนะ พ่อตายแม่เข้าคุกแล้วลูกทำยังไง
อืม
ครับ
นี่เป็นปัญหาสังคมเลยซึ่งเกิดขึ้นอยู่อยู่ตลอดเวลา
อ่า ครับ
นี่เป็นเรื่องเก่าๆ แล้วยังมาเนี่ยทุกวันนี้พอถนนเราเยอะขึ้นรถยนต์เราเยอะขึ้น
ครับ
อุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับสุรานี่เยอะมาก เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าโอ้ยคนไม่ดื่มสุราเยอะจริงฮะ
อืม
ครับ
ครับ
คนดื่มสุรามีน้อยกว่า
ครับ
แต่คนที่ไม่ดื่มสุรากลับได้รับผลกระทบจาก
อ่า
สุรานี่เยอะมาก
มากกว่า อืมครับ
เอ่อบาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมาก
ครับผม
แล้วอย่าง อย่างผมเจอเนี่ยมากันด้วยกันห้าคนเนี่ย
ครับ
นะก็ลดความทีก็หมด ล่าสุดที่ขาดที่ขับมอเตอร์ไซค์พ่อเมาคนเดียว
อืม ครับ
พาเมียกับลูกซ้อนท้ายมา
ครับ
โครมเดียวสามศพ
อืม
ไม่น่าเลย
มันน่าอนาถนะครับสำหรับ
ครับ
ครับ
เรื่องอย่างนี้
ผมอันนี้
เพราะเพราะคนเมาเพียงคนเดียว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ราคาเหล้านี่ถูกมาก
ถูกมาก
แต่พอบาดเจ็บล้มตายเนี่ยกูค่าใช้จ่ายหลังจากที่ดื่มเหล้าแล้วก็
อ่า
เยอะมหาศาล
แพงมาก
ครับ
นะฮะ
แพงมาก
ทีนี้ในส่วนของตรงนี้เองครับ ปีใหม่เนี่ยข้อที่เรามักจะฮิตอยู่เสมอคือของขวัญ
อืม
ของขวัญนี่เราเราเห็นโฆษณาอยู่โฆษณาชิ้นไหนคุณหมอเคยเห็น
อ่ะเขาบอกให้เล่าเท่ากับแช่ง
นั่นสิ แต่ก็นิยมกันจริงๆเลย
<laughs> ใช่ไหม
เออ ปีใหม่นี่ให้ให้ของขวัญเป็นเป็นเหล้านี่มันมีผิดมีถูกมีอะไรยังไงไหมมีข้อแนะนำไหมฮะ
เออ
เหล้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อืม
จริงๆคือคืออยากจะบอกกฎหมายเนี่ยคำว่าจำหน่ายเนี่ยตีความนึกว่าจำหน่ายจ่ายแจกนะ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
การเอาไปให้เนี่ย
อืม
เป็นการแจกเป็นการให้จริงๆเข้าข่ายการจำหน่ายสุรานะ
เข้าขาย
เพราะเขาใช้คำว่าจำหน่าย
จ่าย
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 แจก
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 ไม่ได้เลยล่ะครับเพราะฉะนั้นการเอาเหล้าไปให้เนี่ยมันมีเงื่อนเวลานะ
ครับ อืมกี่โมงถึงกี่โมง
อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเช้าเนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะก็สิบโมงเนี่ยฮะถึงเอ้ยสิบเอ็ดโมง
ครับ
ถึงบ่ายสอง
อันนี้คือให้ได้
ช่วงนี้
อ่ะ
อ่าผิดจากช่วงนี้ไม่ได้แล้วก็สิบสี่ถึงยี่สิบสี่หลังจากนั้นไม่ได้เช่นเก้าโมงนี่ไม่ให้ไม่ได้เพราะฉะนั้นการเอาไปให้ให้กันเอาสุราให้กันเข้าข่ายจำหน่ายนะ
ไม่ได้
อืม
อ่าผิดผิด
ต้องห้ามต้องระวัง
ผิดกฎหมาย
ต้องห้ามต้องระวังอันที่หนึ่งอันที่สองถ้าไปให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่ายี่สิบ
ครับ เป็นไงฮะผิดไหมฮะ
ผิดกฎหมายอีกเพราะว่าเป็นเยาวชน
อ๋อฮะฮะ
ไม่ได้เลยอันนี้ก็ไม่ได้
ครับแล้วให้เด็กยี่สิบไปไปไปรับไปซื้อไปอะไรผิดไหม
นะเป็นข้อ ถ้าต่ำกว่าไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้นะฮะ
คนขายก็ผิด
แม้กระทั่งบอกเอ้าไปซื้อไปซื้อของขวัญให้พ่อหน่อยในเวลานะแต่ว่าลูกอายุแค่สิบแปด
ในช่วงเวลา ไม่ได้ ไม่ได้
สิบเก้า
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้อีก
อันนี้ก็ผิดกฎหมายเหมือนกัน
ใครผิดบ้าง ผู้จำหน่ายหรือผู้ซื้อ
ทั้งทั้งเออผู้เยาวชนคงไม่โดนหรอกครับเพราะว่าเขาไม่รับรู้เขาจะเป็นเด็ก
ครับครับ อืมแต่อันนี้
แต่แต่ว่าคนที่จำหน่ายให้นั่นแหละ
อ๋อครับแต่ทราบว่าเคยเคยมีสติกเกอร์ที่จะเป็นบอกช่วงเวลา
ครับก็มีก็มี
โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีเราเนี่ยฮะ
ใช่เอาไปแจก
ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอไปแจก
ใช่ใช่
แล้วก็จะมีสำนักงานพาณิชย์จังหวัด
ครับ
นะฮะที่เคยร่วมรณรงค์กันระยะหนึ่งแล้วเรื่องของเวลาในการจำหน่ายตัวนี้สำคัญนี่ถ้าเกิดจะไปซื้อของขวัญแล้วถ้าเกิดร้านค้าเขาจัดของขวัญไว้ก่อนแล้วล่ะ
ครับ
ผิดไหมฮะ
อ๋อก็ก็อย่างนี้นะฮะ
ครับ
การจำหน่ายจ่ายแจกเนี่ย
อืม
ต้องอยู่ในช่วงเวลาที่กำหนด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาใส่ไว้ในตะกร้าเนี่ยไม่แนะนำ เพราะว่าถ้าใส่ไว้แล้วเกิดขายผิดเวลาขึ้นมาหรือไปขายเด็กผิดกฎหมายอีกเหมือนกัน
อืม <laughs> อ่า
อันนั้นไม่ได้เลยแต่ว่าเขาจะมีคนที่นั่นหน่อยว่าไปซื้อในเวลาแล้วบอกว่าช่วยห่อให้หน่อยถ้าอยู่ในเวลาแล้วคนซื้อเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ อืมอืม ครับ
อยู่ในภาวะที่บรรลุนิติภาวะแล้วนั้นคงไม่มีปัญหาอะไร
คือไปหยิบเอาเองใหม่ตอนตอนนั้นเข้าไปเดินในร้านปุ๊บ หยิบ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 
มาห่ออย่างนี้ได้แต่ว่าอีตอนเอาไปให้อีกคนนึงฮะ
อืมได้
มันจะผิดกฎหมายเหมือนกัน
อืม
<laughs> โอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับไม่ได้
<laughs> ละเอียดเหมือนกันนะ
ละเอียดเป็นกฎหมายที่ละเอียดมาก
อืมเพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่นี่มันมีมันมีข้อจำกัดในการซื้อของขวัญเหมือนกัน
ใช่
นะฮะแล้วนอกนอกเหนือจากนี้การให้ผิดเวลาก็ผิดอีก
ใช่ให้กับคนที่อายุไม่ถึงก็ผิด
ครับทีนี้ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยครับถ้าเกิดว่า ไม่ไม่ให้ใครละกินเองนอกเวลาผิดไหม
อ่ากินเองเนี่ยนะฮะเวลาไม่จำกัดแต่สถานที่บังคับ
ฮะฮะ เอาไปโดนเรื่องสถานที่อีก
มีสถานที่บังคับ เพราะว่าสมมติว่าเราไปซื้อมาถูกเวลา
ครับครับ
นะซื้อมาถูกต้องเอามาเก็บไว้ก่อน
อ่าฮะ
ถึงเวลาจะออกมาดื่มเนี่ย เขาก็มีที่ห้ามดื่มเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดที่
อย่างอย่างเช่นเดี๋ยวนี้ผมมาจากต่างจังหวัดขึ้นท้ายรถกระบะกินมาเรื่อยเลยได้ไหม
นะ อันนี้เป็นกฎหมายมาแล้วต้องห้ามเลยแล้วครับ
ห้ามเลยนะฮะ
บนถนนทางหลวงนี่ดื่มไม่ได้เด็ดขาด
อ้าวแล้วสิ
ในปั๊มน้ำมันนี่ไม่ได้เด็ดขาด
อ่าฮะ
ในวัดนี่ไม่ได้ในสถานการศึกษา
ครับ
สถานพยาบาลนะครับหอพักปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยฮะ
เมื่อก่อนนี้จะมีช่อง
ครับ
ไปซื้อมาแล้วท้ายรถกระบะ
คือถือว่าเป็นที่เราของเราเอง
นะ อ๋อของเราเองอะไรเนี่ยกฎหมายใหม่ห้ามแล้วครับห้ามแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจับได้เลยนะฮะจับได้เลยดื่มเองเนี่ยดื่มเองอ่ะไม่ได้
ไม่ได้ ฮะฮะ ฮะฮะ คือนอกเหนือจากให้คนอื่นแล้วไปกินผิดที่ก็โดนด้วยนะอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวเขาเรียกกินเหล้ากลางทาง
<laughs>
คือกินบนรถกระบะนี่กินกลางทางนี่ใช่ไหม
เออใช่ใช่
อ่ากินเหล้ากลางทางนี่ไม่ได้
แหม่
ฮะ
อันตราย
แล้วบางคนก็ถือเดินนะฮะถือขวดยกซดยกซดเดินไปตามถนนนะฮะไม่ได้นะครับ
เออได้ได้ไหมฮะ
ไม่ไม่เฉพาะเหล้านะฮะคือ
อืม
เบียร์ก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เครื่องดื่ม
อ่า
เขาใช้คำว่าแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ อ่า
ผสมแอลกอฮอล์มีมีเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ไหม
ไม่เออถ้ามีแอลกอฮอล์เนี่ยนะฮะ ไม่ไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์ไว้แต่ตระกูลเบียร์เนี่ยดาโดนฮะโดน
โดนหมดเลยฮะ
โดนจริงๆแม้แต่เหล้าปั่นนี่ก็ไม่ได้นะ
อืม
อืม
ถือว่ามีแอลกอฮอล์แล้ว
ครับ
ผมเองนี่มีประสบการณ์ต้องออกไปไล่จับร้านที่ทำเหล้าปั่น
<laughs> ลองลองเล่าหน่อยได้ไหมมันเป็นยังไงบ้างเพราะเพชรบุรีเราก็มีร้านเหล้าปั่นเยอะ
คือร้านเหล้าปั่นเนี่ย
ใช่
ครับ
ถือว่าขายแอลกอฮอล์มีทั้งเงื่อนเวลา
ครับ
แล้วก็เยาวชนมันผิดหมดเลย
ครับ ชอบ
อืม
นะ
ชอบชอบมีตามหน้ามหาลัย
ครับครับ <laughs> ซึ่งพวกนี้ผิดแล้วเราก็พยายามจะคุยแต่ว่าเนื่องจากว่าบุคคลเหล่านี้เป็นการพยายามหากิน
ครับ อืมอืม
แล้วก็คิดว่าสุจริต
อ่า
อืมอืม
เราก็พยายามจะไม่จับพยายามจะทำความเข้าใจเอาสติ๊กเกอร์ไปบอกว่าเวลานะ
อื
อธิบายกันพยายามจะทำความเข้าใจกันมากกว่าเพราะว่าไปไล่จับเนี่ยมันก็ก็เกิดข้อขัดแย้ง
ม ไม่รู้จักจบนะฮะ
ไม่จบสักทีแต่นี้เนี่ยทำไงจะทำความเข้าใจ
ครับ
ว่าสิ่งเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยทุกตระกูลนะฮะ
อืมอืมอืม
เราหวังว่าหนึ่งเด็กนี่ไม่ควรให้
ครับครับ
เราต้องให้นักบริโภคอาชีพเขา
<laughs> คือ
นะ
ครับ
คนแก่แล้วกินมาเยอะแล้วกินไป
ก็ก็เขาเขาเขาเป็นผู้ใหญ่เขารู้จักผิดชอบชั่วดีมีตังค์แล้วเขาจะเลือกอะไรก็ก็เป็นทางเลือกของเขาเป็นสิทธิ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับครับ อืม
แต่ว่าเมื่อเมื่อเลือกแล้วแต่ว่าก็ต้องไม่ไปกระทบกับคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินให้เป็นที่
อ่า
การไม่ไปขับรถ
อ่าฮะ
การไม่ไปทำ กึ่งโฆษณาอันนี้เป็นอีกเรื่องนะกฎหมายโฆษณาคือไปกินเนี่ยเด็กก็เห็นนะอ้าวทำไมผู้ใหญ่ทำได้เด็กก็อยากบ้างเพราะฉะนั้นการไปกินเนี่ยไอตัวเขาดูอ่ะไม่เห็นจะมีอะไรเลยไม่เดือดร้อนแต่ว่าคุณกำลังโฆษณาให้เด็กรุ่นหลังเล็กๆอ่ะเป็นเรื่องปกติ
ครับ อืม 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 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพชรบุรีช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยมันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่
อืม ครับ
และถ้าเกิดบังเอิญว่ามันมีแบบไปกึ่งโฆษณาอย่างนี้ผิดเลย
ผิดฮะผิดผิดฮะเพราะนี้ไม่ได้เลย
อืม ครับ
นะหลายคนอาจจะเน้นว่ากินนิดเดียวไม่เป็นไรเราไม่ได้สนใจเรื่องนิดหรือมากแต่ว่าสนใจว่าอย่างนี้จะทำให้เด็กรุ่นหลังเอาอย่าง
อือฮึ ครับ อืมฮึ
อันนี้เป็นสิ่งที่มันจะฝังไปนิสัยซึ่งไม่ควร
ครับผมอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่บางทีเราไม่รู้อะนั่งไปในรถท้ายรถกระบะของเราเองแท้ๆ
อ่า
อืม
ส่งให้คนขับได้ไหมฮะไม่กินแล้วส่งให้คนขับ
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ <laughs> ไม่ได้เหมือนกันนะ
ไม่ได้เหมือนกัน
โอ้สถิติของของอุบัติเหตุปีแล้วเพชรบุรีเนี่ยเสียชีวิตสองราย
ครับ
ในช่วงปีใหม่ข้ามปีวันที่หนึ่ง เพชรบุรีปีนี้ก็ไม่อยากให้เกิดเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเรื่องของสุรา ด้วยอะไรด้วยอ๋อมีมีสายทั้งบ้านนะครับครับผมอ่า
จริงๆปีนี้ท่านผู้ว่าบอกต้องศูนย์นะ
ทองศูนย์ครับ
แต่ว่าผมว่าอีกตัวหนึ่งก็คือว่าจำนวนของการเกิดต้องลดลงนะถ้าเราจะช่วยกัน
อ๋อครับ น่าถ้าเป็นไปได้นะฮะครับสวัสดีครับ
มันมันยัง
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอ อนุญาตร่วมแสดงความยินดีให้ร่วมแสดงความคิดเห็นสักหน่อยได้ไหมคะเกี่ยวกับเหล้าปั่น
ครับ <laughs> ยินดีต้อนรับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก่อน
เอ่อ
ครับอาจารย์ครับว่าไงครับ
เหล้าปั่น เกี่ยวกับเรื่องเหล้าปั่นเนี่ยนะคะ
ครับครับ
ครับ
ก็ดูว่า จริงๆแล้วทำไมเราอนุญาตให้เขาตั้งร้านเหรอคะเพราะก่อนจะก่อนจะตั้งต้องขออนุญาตไหมคะ
เขาเขาต้องขออนุญาตทางสรรพสามิตครับ
อืม
ค่ะแล้วแล้ว
<laughs>
แล้วดิฉันก็งงนะคะว่าทำไมท่านสรรพสามิตเนี่ยเจ้าหน้าที่สรรพสามิตจึงอนุญาตให้ตั้งดูรู้สึกมันจะใกล้สถานศึกษาเหลือเกิน
จริงๆมีข้อ
ก็ดูตัวอย่างที่เพชรบุรีเรานี่แหละค่ะ
<laughs> อาจารย์นะ
โรงเรียนคงคารามวัดคงคารามพอเลยวัดยางฝั่งวัดยางไปหน่อยจะร้านแล้วเหล้าปั่น
โอ้
ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดอาจารย์นะมันร้อยเมตรนะครับมันร้อยเมตร
โอ้โห
มันมีข้อ
พอแค่ร้อยเมตรเองเหรอ
แม่อาจารย์ มันลองไปดูนะฮะมันมัน
โอ้ยร้อยเมตรที่เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว
ก็ก็นั่นเองกฎหมายมันอยู่ประมาณร้อยเมตรทั้ง
เออ
โอ้โหมันก็มึนกันเข้าโรงเรียนแล้วแหละกินแล้วก็เดินเข้าโรงเรียน
วัดทั้งโรงเรียน
เขากำลังหาวิธีอยู่นะอาจารย์
โอ้เห็นแล้วมันก็จริงๆเลย
มันก็มีช่องว่างอยู่
นี่แหละจะบอกว่าเราบอกเรามาแก้ที่ปลายเหตุจริงๆต้นเหตุน่ะเราผู้ใหญ่
เออ ครับ
<laughs> ครับ
ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายนั่นแหละค่ะ
ครับ
ครับ
ได้อนุญาตให้เขาทำอ่ะถ้าคุณคุณบอกว่าจะมาทำความเข้าใจตอนนี้จริงๆแล้วมันจะเริ่มการขออนุญาตแล้ว
อืม
ถ้าผู้ใหญ่ไม่อนุญาตเด็กพวกนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้กินถูกไหมคะ
<laughs>
ครับ
แล้วที่ใกล้สถานศึกษาอื่นๆอีกแต่เจนเห็นร้านเราปั่นนี่เป็นที่นิยมกัน
ครับ
เยอะมากเลย
อืม
เราเราคงต้องช่วยกันทุกทางนะครับ
มันปั่นหัวดีๆเออนั่นน่ะสิคะ
ครับใช่
ทีนี้นี่มันเหมือนเราเรามาแก้ปลายเหตุแล้วไงคะ
อ่าครับไปเหตุผมก็ทำละตอนนี้อาจารย์อาจารย์คอมเมนต์ตรงนั้นมาผมก็จะได้ไปเสนอท่านผู้ใหญ่
<laughs> ยังไงก็ต้องทำ
ใช่ใช่
นะฮะเพราะว่า
<laughs>
นั่นสิคะจริงๆแล้วนะผู้ใหญ่เนี่ยถามว่าผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กไหม
โอ้ใช่เลย
เออ
ผู้ใหญ่
ครับอาจารย์เห็นด้วย
อืม
ก็ต้องถามตัวเองแล้วล่ะค่ะว่าท่านผู้ใหญ่คือท่านผู้ที่มีอายุทั้งหลายที่มากกว่าเยาวชนเนี่ยท่านทำตัวอย่างอะไรที่ดีให้เยาวชนเขาเห็น
<laughs> อ่าครับตรงนี้ใช่เลย
อืม
นะคะเพราะนั้นนี่คือตัวอย่างที่เราเราบอกว่าเหมือนกับว่าเราไปแกเด็กอะ
ครับเห็นด้วย ครับ
ผู้ใหญ่แกเด็ก
ครับหาประโยชน์จากเด็กน่ากลัวมากครับ
นะคะ เออใช่
ตอนนี้จะ
เพราะเราเป็นผู้ใหญ่บอกโอ้เรารู้จักความยับยั้งชั่งใจเขาเห็นนะเขาไม่รู้หรอกเขาก็คิดเอออร่อย
ครับ <laughs>
กินแล้วสนุก
ครับ
ใช่ไหมคะผู้ใหญ่สุขเขาก็คงจะคิดอย่างนั้นนะคะ
ครับ ครับครับ
อืม
อาขอแสดงความคิดเห็นไว้ตรงนี้ด้วยนะคะไม่จะแสดงความยินดี
ก็ เห็นด้วยครับเห็น
แล้ว
ครับครับ
ด้วยครับ
ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีปี
ครับ
ห้า
ครับ
ใหม่ครับ
ห้าห้าจะไปหมดแล้วทีนี้ละ
ครับ
ครับ
ห้าหกมาไม่รู้จะอยู่ดีหรือเปล่ามันหกอ่ะ
<laughs> เอ่ออาจจะหกหมดอีกแล้วครับ
ก็หวังว่าจะหกแต่สิ่งดีๆนะเอาแต่สิ่งดีๆไว้นะคะ
ครับ
ครับ
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับครับ
มีสุขนะคะ ค่ะค่ะ
ก็ก็เป็นเรื่องความคิดเห็นนะนะฮะเรื่องจริงๆ
อืม
สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเรื่องสุราในในบ้านเรานะฮะทุกชนิดเลยเนี่ยต้องบอกว่าอันตรายของสุราที่มีต่อสุขภาพนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เราไม่ได้ให้ความรู้กันในเรื่องนี้
อืม
นะฮะเพราะว่าคนที่ดื่มสุราเนี่ย ถ้าดื่มเกินไปเนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ครับ
นะฮะเรามันมีอันตรายอะไรบ้างเนี่ยเรามานำเสนอหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจ
อืม
คิดว่าการดื่มสุราเนี่ยมันทำให้เกิด อะไรปฏิกิริยาอะไรดีขึ้นหรือสุขภาพดีขึ้น
อืม
บางคนยังเอาไปผสมกับไอ้สมุนไพรยาดองอะไรชนิดต่างๆอีกก็เพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีกเรื่องนี้ต้องต้องอธิบายกันให้เข้าใจว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
ฮะ
ครับ
ผลเสียมันเป็นยังไงบ้างคุณหมอครับ
คือคือการดื่มสุราเนี่ย
ครับ
พวกนี้มันมีทั้งคุณประโยชน์และโทษเพราะว่าสุราในทางการแพทย์เราใช้เป็นยาเหมือนกัน
ครับ
ครับ
นะในปริมาณที่น้อยเนี่ยมันจะกระตุ้นความอยากอาหาร
ครับ
อืม
และทำให้เราบริโภคได้ดีเพราะฉะนั้นหลายคนที่เขากินเป็นเนี่ยเขากินนิดหน่อยเ
อาจจะใส่ยา
ครับ
พื่อกระตุ้น
ดองเป็นกระสายนิดนึงอะไรเออ
อ่าเนี่ยถ้าแบบเราถ้าแบบฝรั่งเนี่ยก็จะเป็นพวกไวน์อะไรเนี่ย
วายอ่า
ดื่มแก้วนิดๆนะ
อ่า
กระตุ้น ความอยากอาหาร
ครับ
ก็ทำให้บริโภคได้อะไรได้
ครับ
แต่เราเนี่ยดื่มจนเมา
ฮะ
ฝรั่งเขาดื่มไวน์เนี่ยแก้วเดียวเขาเลิกฮะทั้งทั้งมื้อเรานี่สองขวดไม่เมาไม่เลิก
ครับ
ว่ามันกินกันคนละแบบ
โอ้โห กินไวน์นี่ก็เพื่อสุขภาพนิดเดียว
เขากินเพื่อสุขภาพแล้วก็ในไวน์เนี่ยมันมีพวกสารแทนนินที่จะป้องกันโรคหัวใจได้
เออ